อันนี้คือเป็น signature ของงานเลยครับ เป็นภาพที่โปรโมท อันนี้สวยนะ ไอเดียดีครับโจ๊กเกอร์กำลังปั่นจักรยาน มีโลโก้โคกำลังกินบะหมี่นะฮะ นั่งกินบะหมี่ งาน art สวยมากแดงดำนะฮะ ใช้สไตล์สี นี่จำงานนี้ได้ไหมฮะ เหมือนThe Witcher เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Toys 2 Trip นะฮะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ วันนี้ไม่ได้มาดูของเล่นนะฮะ จะพาเพื่อนๆมาดูงาน art นะฮะ งานศิลปะเกี่ยวกับพวกหนังฮีโร่แล้วก็ comic อะไรนี่ฮะ ก็จะมีพวกวาดรูปบนเฟรมแล้วก็แผ่นโปสเตอร์นะครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลย ให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแต่ละโซน ก็โซนทางเข้าตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร อันนี้จะเป็นงานการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์นะฮะ ราคานี้จะอยู่ที่ 125 เหรียญนะฮะ นี่ภาพนี้จะเป็นภาพดิสนีย์แลนด์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งดิสนีย์นี่ครับ ราคา 295 เหรียญ ภาพนี้คลาสสิกฮะ เอาไปติดบนผนังได้สวยเลยนะครับตัวนี้ ตรงโซนนี้นะครับ มันจะเป็นโซนพวกการ์ตูนดิสนีย์นะฮะ นี่จะมีราคาก็ประมาณเริ่มต้น 125 นะครับ ก็กรอบเป็นเฟรมนะฮะ Hero Stitch สวยดีตัวนี้ น่ารัก รูปนี้คล้ายๆแกนดาฟเลยใช่ไหม เหมือนแกนดาฟเลย นี่จะเป็นพวกภาพมังกรนะฮะ แต่ละในนิยายของการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์นะฮะ น่าจะเป็นมาจากมู่หลานนะ นี่จะเป็นม้ายูนิคอร์นด้วย สวยงาม รูปนี้สวยเหมือนภาพวาดเด็กวาดรูปฮะ ใช้สีเทียนชอล์กหรือสีน้ำอะไรเงี้ยรูปนี้สวย ราคาจะอยู่ที่ 40 เหรียญนะฮะ ต่อหนึ่งภาพ ถ้า 2 ก็ 35 เหรียญ 3 รูปก็ 30 เหรียญนะครับ ต่อรูป จะสไตล์อีกอย่างหนึ่ง สีจะออกแนวอินเดียอินเดียหน่อย ก็จะเป็นตัวอย่างบางส่วนที่มาจากตัว wall ข้างบนนะด้านหลัง ก็อันนี้มีขายปลีกย่อยมา มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหนัง แนว ฆาตกรสยองขวัญพวกสัตว์ประหลาด พวกฆาตกรโรคจิตนะฮะแนวหนัง horror นี่ Homelander จากเรื่อง The Boy นะฮะ มีแฮร์รี่พอตเตอร์ ภาพนี้เหมือนเป็นภาพบาติกนะฮะภาพย้อมผ้าสไตล์สีย้อมผ้า เป็นแบบแนวสีสันสวยๆ อันนี้จากเรื่องอะไร ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะขึ้นนะ ตอนแรกผมมาประมาณ 20 กว่าคนเอง ตอนนี้เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เกมลินสกูบิดู หันอีกทางนึง นี่เรื่อง werewolf ฮะ มนุษย์หมาป่า อันนี้เป็นงานของ Adam's Art Box นะฮะ The Art of Adam Michaels นะฮะ แนวแปลกตาดีฮะ แนวไม่เหมือนใครดี ตอนนี้เรื่องอะไรนะ เรื่องจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้อะไรอะ่ะ เหมือนมาจากโจ๊กเกอร์วะ ดูลายเส้นเขามีเอกลักษณ์ดีนะฮะ ดูเป็นแบบว่าใช้เส้นบางๆ แล้วก็ลงด้วยพื้นขาว แล้วก็ใช้ texture สลัดพู่กันนะฮะ ให้เป็นสเก็ตสวยดีอะ เหมาะแก่การโชว์ในเทศกาลฮาโลวีนนะฮะ พวกแดร็กคูล่า แฟรงเกนสไตน์อย่างเงี้ย มัมมี่ก็มีนะฮะ นี่มนุษย์หมาป่า เป็นพวกหนังยุค 80 นะฮะ พวกนี้ สวยนะแนวขาวดำ นี่มาเจอแฟรงเกนสไตน์หน้าเขียว เป็นหน้ากากนะตัวนี้ นี่งาน ตัวรวมพวกตัวร้ายหนังยุค 80 นะ ทีวีซีรีส์ จะมีงานสไตล์ art กว่าอีกอะเป็น แนวแบบป้ายสีแบบเร็วๆนะฮะ ไม่ได้เกลี่ยสีแบบเนียนๆ นี่เป็นเหมือนปราสาทคฤหาสน์ของพวก แวมไพร์นะฮะ ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะตัวนี้ พวก เพิ่งเห็นตรงกลางแล้วเป็นหลอด of the Ring นะตัวนี้ เป็นอาวุธของตัวละครต่างๆนะฮะมารวมกันที่เดียวกัน เป็นบ้านเหมือนพวกเอลฟ์ป่ะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพวก การ์ตูนแล้วฮะแอนิเมชัน เต่านินจานะครับ Ninja Turtles ตัวนี้เป็น Shredder นะฮะ ไอตัวนี้เป็นลายเส้นสีดำฮะ บนเฟรมใหญ่ รถคันนี้จำได้ไหมรถจาก Jurassic Park นะฮะ นี่เรื่อง The Crow นะฮะ นี่เป็น Ghostbuster โอ้รุ่นนี้คลาสสิก สวยดีฮะ นี่เกมลินใส่แว่นตาสามมิตินะฮะ ดูหนัง <laughs> น่ารัก นี่จะเป็นแขนใครสักคน แล้วก็มี Shredder อยู่ข้างในอ่ะ อันนี้เรื่อง Terminator นะฮะ ก็จะมี นี่ ไอเดียดีนะ อยู่บนมือ ตัวละคร แล้วก็มือให้ทายว่าเป็นมือใครนะฮะ แล้วก็ตัวตรงในมือนี่ก็จะเป็นตัวละครที่มือถืออยู่เจ้าของมือนะฮะ เป็น Terminator นะฮะ ตัวนี้ Arnold Schwarzenegger ตัวนี้จะเป็น He-Man นะฮะ นี่มือ He-Man สวยตัวนี้ใช้สีม่วงชมพูฟ้านะฮะ แล้วก็เหลือง เป็นสีออกหวานๆนะตัวนี้ สวยดี มีเรื่อง Nightmare ดูเรื่องหนังเจสันฮาโลวีนนะฮะ ศุกร์13 จะมีเฟรดดี้ในร่างของบัสไลเยียนะฮะ กับวูดดี้ งานอาร์ตเอเลี่ยน Predator นะครับ สวยๆ ตัวนี้ นี่รูปนี้เป็นรูปแมว กำลังจ้องมองเอเลี่ยนอยู่นะฮะ นี่เป็นนารูโตะนะ งานจากงานเรื่องนารูโตะ นี่พวกทหารโคลนนะฮะ จากเรื่อง Star Wars นี่เจ้าโกรกลูนะฮะ มี prop มาประกอบด้วยตุ๊กตา ดูสเกลตั้งใจจะเขียนนะฮะ แต่คือเขาก็ไม่ใส่ละเอียดเยอะมากก็ ใส่เท่าที่ทำได้นะ เป็นงาน art ไม่ต้องไปเน้นซีเรียสกับเรื่องการลง detail นะฮะ เจ้าหญิงเลอานะครับตัวนี้ดาร์ธโม นี่ดาร์ธเวเดอร์สวย สวยดีฮะตัวนี้ นี่จะเป็นแฮร์รี่ควินนะฮะ นี่ เน้นสีเหลืองกับน้ำเงินนะฮะตัวนี้ ตัวนี้สวยดีอะ รวมพวก Mortal Kombat หมดเลยนะตัวนี้ นี่ Spider-Man 2099 ฮะตัวนี้ งานอาร์ตสวยมากแดงดำนะฮะใช้สไตล์สี ตัวนี้ Omega Red อ๋อถ้าไม่เห็นชื่อที่ผมจำไม่ได้นะแต่คือรู้อยู่ว่าเป็นตัวอะไร Omega Red จาก character จาก Marvel นะฮะตัวนี้ จะใช้ไอเดียเป็นลิ้นของ Venom นะแล้วก็ม้วนขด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 แล้วก็มีหัวโผล่มา ไอเดียดีครับตัวนี้ นี่งาน Winter Soldier เท่เลยนี่กัปตันอเมริกานะครับ เป็น First Avenger นะฮะชื่อข้างล่างเขียนว่า I am fighting for นี่ Spider-Man นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน อันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรผมไม่จำไม่ได้จริงๆอันนี้ใครรู้บอกทีนะฮะมีมังกรแล้วก็มีผู้หญิงเกาะอยู่บนเขา มังกรสีเขียวสวยดีฮะตัวนี้ นี่นารูโตะนะฮะกำลังนั่งบนชักโครก <laughs> ไอเดีย ใช้พลังยุทธเบ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะราคา125 เหรียญ ตัวนี้น่ารัก เรื่องอะไร เหมือนก๊อปปี้สไตล์ โมเน่นะฮะสไตล์ศิลปินโมเน่แล้วก็ใช้การ์ตูนที่ดังหนักอนิเมะซีรีส์นะฮะมา ผสมผสานไอเดียดีครับ นี่มี อยู่บนอ่างกำลังเล่นของเล่นนะฮะ นาเซดานี่โซนิก สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ สวยดีอะ ผมว่าบางภาพนี้ น่าจะเอามาจากพวก การใช้กราฟิก Photoshop ด้วยนะฮะ แล้วก็ทำให้มันเป็นงาน art แล้วก็มา paint ต่ออีกที ผมรู้สึกว่าจำจากงานหลายๆงานแล้วมันคล้ายๆ จาก พวกงาน original ภาพยนตร์มากกว่าพวกหนังอนิเมะนะ ตอนนี้จะเป็นงาน art มาริโอนะฮะ อันนี้สวยๆ อันนี้คือเป็น signature ของงานเลยครับเป็นภาพที่โปรโมท งานอีเวนต์นี้นะฮะ Art Expo งานนี้จะมี 3 วันนะครับ วันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะฮะวันนี้ผมมาได้วันเดียวก็คือวันศุกร์ เนี่ยรายละเอียดก็จะมี ตัวละครจากเรื่องของมาริโอนะฮะมีเจ้าบราวเซอร์มี โยชิ อันนี้สวยนะ ไอเดียดีครับ โจ๊กเกอร์กำลังปั่นจักรยาน นั่งปั่นจักรยานกับ แบทแมน แบทแมนซ้อนท้ายแล้วก็ถือไอติมนะฮะไอศครีมด้านหลัง มีซูเปอร์แมนบินอยู่ข้างบนด้วยมุมซ้าย แล้วก็มีว่าวแบทแมนไอเดียดีมากครับตัวนี้ อันนี้เป็นเฟรมใหญ่ นี่เห็นชัดเลย มีว่าวแบทแมนด้วย อันนี้ผมมาชอบไอเดียตรงนี้ครับ นั่งปลดทุกข์อยู่บนส้วมแบทแมนนะครับแล้วก็จิบไวน์สบายใจ แต่คงไม่สบายใจดูหน้าแบบเคร่งเครียดมากเลย อันนี้ซูเปอร์แมนเบ่งพลังนะฮะต้องยิงแสงจากตาเลยครับปวดมาก นี่เป็นอัลควาแมนนะฮะตัวละครจากอัลควาแมน ตัวนี้เป็นแฮร์รี่ควินนะ อยู่ในชุดครัวอยู่ในครัวนะกำลังชิมอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นซอสมะเขือเทศนะ มีมูนไนท์โกสไรเดอร์สวยตัวนี้ เป็นพื้นขาวทิ้งนะ แล้วก็มีตรงกลางเป็นสีดำแล้วก็เป็นภาพ art ของโกสไรเดอร์
Oh my gosh, this is evil.
นี่ The Flash นี่เดดพูลกำลังเล็งปืนไปที่ตุ๊กตา art ดีฮะ ตัวนี้ไม่ใช่แบบแนวสไตล์เกลี่ยสีแบบ realistic นะฮะ ก็เหมือนเกลี่ยสีให้เนียนนะฮะก็คือจะเป็นการใช้ป้าย ทีแปรงป้ายแบบแห้งๆนะฮะ สวย แบทแมน ว่าเวนอมนะฮะ อันนี้เป็นหนังสไปเดอร์แมนภาคของแม็กไกวนะฮะ นี่เดดพูลกับตุ๊กตาวูล์ฟเวอรีน
Taco. I'm offended.
นี่รูปนี้สวยครับ
Captain America.
มีการเจอกันคานาดกับเวนอมแล้วก็สไปเดอร์แมนนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงกลางโซนของงานนะฮะ ก็จะมี โซนนี้จะเป็นของดราก้อนบอลนะฮะ นี่เวจิต้าร่าง ใหม่นะฮะ เป็นร่างสีม่วง อัตตนิยมของโกคูนะฮะ นี่เป็นโกฮังนะฮะ นี่พิกโกโล อันนี้ โกคูโรสฮะ รูปนี้เป็นรูปนารูโตะรูปใหญ่เลยฮะตัวนี้295เหรียญเฟรมใหญ่เลย นี่โลโกคูกำลังกินบะหมี่นะฮะ นั่งกินบะหมี่ งานนี้งานอาร์ตสวยดีแล้วด้านหลังจะเป็นรูปเบจิต้าฮะตาเห็นตาขาวๆยืนอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นโกคูเหมือนกันนะฮะกำลังปล่อยพลัง โอเคผมเพิ่งมาเห็นด้านหลังมองไม่ทันนะฮะตรงนี้จะเป็น เฟรมใหญ่เลยเป็นนารูโตะกับดราก้อนบอลนะครับคนละฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา มีการ์ตูนตัวอื่นด้วยกันดั้มก็มีนะ นี่มีตัวอะไรกันบ้างให้เพื่อนๆลองชมกัน มีอะตอมแมนเซเลอร์มูน มีดราก้อนเควสนะฮะ นี่ วันพันช์แมนก็มี มีขบวนการหุ่นยนต์ด้วย สวยครับตัวนี้ เรือวันพีซ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นงาน original นะฮะดู มีรอยเทปติดด้วย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 495 เหรียญนะฮะ ว้าว เป็นงาน original เลยครับงานต้นฉบับ ไม่ได้ปริ้นออกมาด้วย ศิลปินคนนี้ก็จะมีลายเส้นอื่นๆนะฮะมีการ์ตูนนารูโตะ งานไพ่ ลายเส้นเหมือนเด็ก ระบายผมไม่ได้ว่าเขาเป็นเด็กนะฮะดูเขาจะตั้งใจทำให้เป็นเหมือนลายเส้นเด็กเด็กโตฮะเด็กโตวาดรูป โกรธกับโกกลู เข้าขากันเลย ตาโตๆเหมือนกันนะ โอ้เป็นภาพเคยเห็นไหมฮะแต่ก่อนเป็นภาพ หมาหลายๆพันนั่งเล่นไพ่กันอยู่อันนี้เรามาทำเป็นภาพของพวก Star Wars ฮะมี R2-D2 แล้วก็หาร 3PO ก็มีนะฮะนี่กำลังนั่งเล่นไพ่กันอยู่อันนี้มีเฟรมใหญ่ด้วย อันนี้จะเป็นสไตล์กับ ภาพในอดีตนะฮะปียุค 80 ยุค 70 80 90 นะฮะ เอาเป็นภาพในอดีตโฆษณาในอดีตมาทำเป็นสไตล์ของ Star Wars นะฮะ นี่ ดาร์ธเวเดอร์กำลังดูดอะไรสักอย่างผมรู้ว่าดูดอะไรแต่ ให้เพื่อนดูเอาเองแล้วกันฮะ นี่กำลังทำกับข้าวไอเดีย ขายไอเดียครับตัวนี้ รูปนี้สวย มี3ขนาดนะ ขนาดกลางขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่นี่จะ 495 เหรียญเลย นี่ด้านหลังจะเป็นอาจารย์โยดา อันนี้จะเป็นพวก Star Wars episode เก่าๆนะฮะ episode 4 ถึง 6 อันนี้จะเป็น Rogue One นี่มีเจ้าหญิงเลอาในชุดว่ายน้ำด้วย ตัวนี้มาต่อกันที่โซนของ Marvel อีกทีนะ ผมมาเจองานตอนนี้เป็นงาน Marvel หมดเลยนะ มีDoctor Strange มีชอภาคหนึ่งนะ ตัวนี้น่ารักกรูด นี่โลกิ มีคล็อกโลกิด้วยฮะ อันนี้จะเป็นฉาก ฮอกไอรอนแมนแล้วก็สไปเดอร์แมนทำกับข้าว เอ๊ะ แต่ทำไม ผ้ากันเปื้อนเป็นสตาร์ซูเปอร์แมน ซะงั้น นี่จะเป็นรูปไอรอนแมนนั่งปลดทุกข์ จะมีแขวนค้อนของทอแขวนอยู่ แล้วก็มีสไปเดอร์แมนชู2นิ้ว อันนี้รูปนี้เคยเห็นอยู่นะฮะ รูปฮักนั่งปลดทุกข์อยู่ มีตัวการ์ตูนของแบทแมนซูเปอร์แมนแล้วก็แฟลชอยู่หน้าริมหน้าต่างเลย นี่งานเดดพูลนั่งอยู่บนเก้าอี้เรื่อง Game of Thrones นะฮะ นี่จากเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะ โซนด้านหลังนี้จะเป็นโซนแฮร์รี่พอตเตอร์หมดเลยนะ อันนี้จะเป็นปราสาทฮอกวอตส์ สวยดีเหมือนภาพแนวศิลปะในสมัยเก่าเลยฮะ อันนี้ผมย้อนมาตรงทางเข้าของงานครับจะมีโซนภาพวาดอีกโซนหนึ่งฮะ อันนี้30เหรียญ แต่ละชิ้นนะฮะซื้อ2ได้1ฟรี1ชิ้นนะฮะ จะเป็นแนวการ์ตูนแบบตัวน่ารักน่ารักฮะตัวสั้นๆนี่มีชอนะ ธานอสน่ารักเชียว ซูเปอร์แมนกำลังจับเครื่องบิน เป็นงานดีไซน์น่ารักการ์ตูนน่ารักนะฮะ อันนี้มาอีกโซนนึงจะเป็นโซนหนังสยองขวัญนะฮะตัวนี้จากเรื่องฮาโลวีน กำลังยืนอยู่ตรงที่ตากผ้า ตัวนี้จากเฟดดี้ ครับ เจสัน ไมเคิลไมเยอร์จากฮาโลวีน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นงานเหมือนรองเท้าพวก superhero นะฮะเป็นสไปเดอร์แมนก็จะมีรองเท้าบูทของสไปเดอร์แมน เนี่ย นี่เพื่อนๆรู้แน่นอนว่าเป็นใคร อ้าวเก๋ดีครับมี ปฏิกรณ์อาร์คอยู่ตรงรองเท้าของไอรอนแมน นี่ Infinity Gauntlet นะฮะของชานอส แบทแมนนะ นี่มีแบบสีน้ำเงินด้วย นี่จำงานนี้ได้ไหมฮะเหมือนThe Witcher เลย จะมีคนเดินข้ามถนนก็มีตัวโบบาเฟตนะฮะ แล้วก็ดาร์ซีเดียสมีดาร์ธเวเดอร์แล้วก็มีทหารโคลนนะฮะ ภาพนี้ คนหลายคนอาจจะเคยเห็นมานะฮะแต่เป็น ในแนวสไตล์ Star Wars นะดีไซน์ ท่านโยดากำลังอาบน้ำอยู่ ตัวนี้สวยงานอาร์ตแมนดาโลเรียนนะฮะเหมือนสไตล์ขาวดำแบทแมนฮะ มีแสงเครื่องยิงแสงช่วยเหลือด้วยเหมือนแบทแมนเลย นี่จะเป็นภาพสไตล์แนวแวนโกะนะฮะ ได้ไอเดียมาจากแวนโกะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของ Star Wars ในภาพนั้นนะฮะ นี่ก็เป็นภาพแวนโกะนะฮะ แต่ใช้ Stormtrooper ใส่เข้าไปในภาพ โอเคครับสำหรับการรีวิว งาน Art Expo ครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ